สบายดีเพื่อนพี่นอ้องมาในเกมพี่นอ้องเฮเซอไฟเกมพุญษาดิแล้วแล้วพี่นอ้องติดตามอ่าแล้วแล้วพี่นอ้องเดิมตบแต่งพี่นอ้องไครเมือแดงพี่นอ้องติดตามกันแล้วพี่นอ้องเดิมตบแต่งสวยงามเกมพร้อมขึ้นนี่งานบุญโอพันษาเอเซอไฟพี่นอ้องมอใจกันเดิม ตกแต่งเรือไฟนะนี่คือเรือไฟนะเด้วพี่น้องติดตามกันพี่น้องคืนนี้เะี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมาลหลอกไม้ตอนแ้งมาเสริมสวยเดี๋พี่น้องคืนนี้ไลท์ในนอนเหน็นปะา,ามไปน้ำกันสิพาลุยคืนนี้วันนหนึ่นสิไปได้เรือไฟนะ้ำได้เรือไฟโค้งก็นอนพี่น้องเนาะ สมุอไฟโขงไปก่อนอืพี่เนาะตึ่นมาบรรยากาศเดี๋ยวไฟโขงก่อจิไปได้เดีไฟนะ้ำพี่เนาะองอืมเราไฟโขงไปก่อนอลอพี่เนาะน้ำสวย,สวย คนซ้าเนาะพี่น้องนาเป็นราไฟโค้งไปก่อนนองี่ะอนี่คือไฟโค้งน,นี่ก็อับนพี่น้ ไปน้ำกันอ้าต่อพี่น้องหลังจากได้เคืองไฟร้งแล้วมาเบิ่งกุญแจพุทราลอยกระทุกพี่น้องกระทุกงามฮะบ์กุญแจพุทาลอยกระทุกนะพี่น้อง,งมมนนะออเาอนาะตามไปน้ำกัน ก็นัดจยุดผูกจูบมันทัดจับสมกันให้จีภาพี่น้องไปบงไังอะไก็ไฟน้ำจับไปนกันนะพี่นอนะ้องเนี่ยมาเป็นไรกระทรุกกันเนาะ ยูผูปอ,อง,งเบิร์รรน,รรนเป็นไรกระโถแบบนี้นาะไรก็ไฟนาำตัอไป่นอะมานสมมันไรก็ไฟนาำวันกุ๊บเป็นแบบนะออาะลงเคืเ่อนจุดไฟไป่นอะไอ้ฟหนาพระเพนี่มุนอวันซา อีนึงวิทนึงเาไปนอนเนาะนอนกันไปนอนตามไปน้กันไปนอนล้างเป็นจ <ities> ุดไฟเนี่ยพี่เนเดิมปลอยนะเดิมปอยโซไฟน้ำเยพี่นนองนะตามกันพี่งนี่เดิมปอยเดิมไลไฟนะบรรยากาศ บบบัุพี่นะมันไล่ได้่น้อแล้วเปิดจุดเพื่นจุดไฟแเ้ีเยียงลังเนาะยังมันทัดพี่นองจุดส่งเงาไฟเหนไปแล้พี่นอะเดิมปล่อยนะไลไม่ได้เพงกระทงจะกระโทง เลือ่อยก็ไฟดาวมันทำไปทำการไี่นาะแต่จิตหามุมดีๆไปเนอะเวงตอนเปิดปอยเดี่ยวลงเป็นกลางไม่นา้ำนะครับจะช่วยเป็นเดือบมได้เป็นไปเไปไปน,ะปเปนอะ มีเรือส่งพี่น้องส่งเรือไฟออกฟังพี่น้องใส่เรือเกยไปเรือส่งเรือไฟนะาปรรเพีนีนะพี่น,น้นนอ,นงองเนาะบุญออกพันษาานก็เขาฟังไลป,ไปตังไปน้ำเรือไฟ ไปวิทย์บ้านวิทย์นพี่น้องเดี๋ยวมันได้เป็นไกลเลยได้ออกไปได้ลเลยทำประกักันพี่น้องกับบ้านกับเมืองกันนะกับบ้านกับซองทำที่ไรก็ไปได้อ๋อ พาดันกับบานนู้นอยากจะพาพี่น้องไปเบ่งตามต่ออะไสิเป็นจะได้เอ็นไปกับคนกันกลับพี่น้องนั่งเป็นไร่เดี่ยวมันอากาศยำค่ำคืนยั่งออกพรรษาได้เครื่องไฟน้ำเดี่ยว เดือดไปก็เดือไปไกลนะพี่น้องน้ำมันไหลแห้ยดามพี่น้องนะนยังกระทเช้า,นานนนไไหน่อยเด๋ยวไปกนเดไปไกลไปเรือย Đấy không? Bơm bóng cánh nó phải đổ nó Đang đặt được cái đời cặp đây Đã chỉ phá về tổ Lấy ông nó, mắc cây đây, đây đến, thật, phải đổ Nằm mà bơm Xuê ngạm mà phải đổ Nhắn đăng mà mình nhắn đây phải đổ Mình thật phải Mình xuống gặp Nhà mộng này แสงขยะไฟนแสงโคมเป็นทรงขือไฟพี่หนุ่มะงมหมดแงมขำเกียดบนนอกบนซาพี่นุนพนพนนพน่พี่นึองไม่เทนังเราพี่น่เนะเอยมมองไฟพี่นนุ่โตกใส่ยาพอดีเลย แองโคมแสงเรือกระทงยังดังมันถักไปนอเออผูมันจุดส่งเรี้ไฟมีป่ามีป่าไปนอยตามเดเสื้อไปนอยยังผูกใชมันถักเป็นจุดส่งเือยไฟ ตรงเงฝ่ไฟพเพิ่กลับนะวิจาบาทง่ายง่ายารเนาะพี่น้องได้ไิดตามไม่น้าคแับ่สวยงามฝากให้พี่ให้น้องติดตามเมือลุงกันมีมามีมาหัม,ม,ามีนังนะพี่น้องเสียงผูเสียงมันทัดจุด นัพ er ี่นเน้อฮ่าบุญิ่มือสันนี่พี่น้อ้าีมมาพี่นกเลียนไป็ดได้สิบเห็นนีพี่นงซูมสิบกิดนะอเป็นไดเนีพี่นก ไม่บายพี่เนอะพอคลิปหน้าพี่เนะ 15, 20, าะไวาจะพาพี่พาน่องตายคลิปอย่างอติดตาม้วยพี่เนอะให้นึก็ได้กดแชร์กดคิดดีงไว้น้ำเออคิดดีๆพี่เนอะ